ครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของการฝึกอบรมนะครับใครที่กดมาเจอวิดีโอนี้แปลว่าทุกคนได้รู้แล้วนะครับว่าใน Line OA มีสอนคอร์สอยู่กี่คอร์สนะครับเรามีการสอนคอร์สทั้งหมด 4 คอร์สนะครับคอร์สที่ 1 คือคอร์สสอนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอในมือถือด้วยแอป Capcut นะครับและคอร์สที่2นะครับสอนตัดต่อวิดีโอในมือถือด้วยแอป kinemaster นะครับและคอร์สที่ 3 เกี่ยวกับโครงสร้างของการทำ e-commerce vdo ที่ใช้สำหรับการทำคลิปวิดีโอเพื่อโปรโมทสินค้าหรือขายสินค้านั่นเองคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สำคัญมากๆนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ไม่เคยเจอเรียนนะครับคอร์สนี้สำคัญและคอร์สที่ 4 ก็คือสอนมือใหม่ไลฟ์สดใน TikTok นะครับโดยเฉพาะใน TikTok ใครที่ไลฟ์สดยังไม่เก่งนะครับก็ทักไลน์มานะครับเพราะฉะนั้นคอร์สที่สามารถเรียนในกลุ่มได้เลยนั่นคือในกลุ่มใน Facebook นะครับก็คือคอร์สการตัดต่อแอป Capcut นะครับและคอร์สการตัดต่อด้วยแอป kinemaster นะครับทั้ง2คอร์สนี้นะครับจะให้ทุกคนโอนเงินก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนกดเข้าไปในกลุ่มนะครับทุกคนต้องไปตอบคำถามในกลุ่มนะครับแล้วก็โอนเงินนะครับโอนเงินมาตามจำนวนที่เขียนไว้นะครับและเมื่อโอนเงินแล้วทุกคนก็ทักเข้าไปใน LINE นะครับส่งสลิปเข้ามาใน LINE นะครับคอร์ส2คอร์สนะครับที่สอนมือใหม่ไลฟ์สดนะครับอันนั้นต้องทัก LINE มาเพราะเราจะเรียนกันใน LINE นะครับและอีกคอร์สนึงนะครับที่เกี่ยวกับโครงสร้างของ การทำวิดีโอแบบ e-commerce vdo นะครับมันจะเป็นสอนเกี่ยวกับทฤษฎีทั้งหมดนะครับอันนั้นก็สอนกันใน Zoom นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อใครจะเรียนคอร์ส2คอร์สหลังนะครับก็สามารถทักไลน์มาก่อนว่าต้องการเรียนคอร์สe-commerce vdo หรือเรียนคอร์สมือใหม่ไลฟ์สดนะครับก็สามารถทักมาตามข้อมูลต่างๆที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดนะครับใต้คลิปจะมีเขียนไว้นะครับหรือใครจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาถามได้นะครับที่ 0824924665 และ 0828915941 นะครับเรียนกับพี่อ๋อยได้ความรู้ได้ความฟิน แล้วเจอกันในคอร์สต่างๆนะครับบ๊ายบายไปแล้ว